ไปค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปชมนะคะบรรยากาศของการเรียนออนไลน์นะคะพาสร้าง Tiktok แบบกลุ่มย่อยนะคะแบบจับมือทำเรียกว่า Exclusive VIP นะคะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่เราก็กำลังจะพามา ห้องนะคะห้องประชุมที่เรามีการสอนพาทำ Tiktok นะคะติดตะกร้า Tiktok แบบ จับมือทำกลุ่มย่อยนะคะ
อันนี้ต้องเป็นรหัส มาแล้ว ถามรหัสพี่นางก็ได้พี่นางจองนี้ได้ เข้าตรงเข้าไป เด้งเข้าไปโอเคจอยกดเข้าไปแถวนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมก็จะบอกว่า
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในการเรียนนะคะก็เป็นกันเองแบบนี้แหละนะคะเราสอนแบบจับมือทำนะคะเน้นให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำงานได้จริงมีรายได้เกิดขึ้นจริงๆนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะที่จะติดตะกร้า Tiktok นะคะรับ Affiliate นะคะจากเรานะคะ 23-50% นะคะก็ทักมาได้เลยค่ะ